สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับมาพบกับวัตถุมงคลครับกับเหรียญท้าวเวสสุวรรณครับจตุมหาราชิกาครับกับเหรียญรุ่นจงรวยครับของครูบา พระครูบาจงนะครับวัดศรีสว่างแล้วก็พระอาจารย์แก้ววัดตะโกนะครับนี่ปลุกเสก2วาระนะที่วัดศรีสว่างและวัดตะโกด้วยนะครับสำหรับรูปแบบเหรียญนะวันนี้มีตัวอย่างเนี่ยที่ผมตัวอย่าง2เหรียญนะครับเห็นไหมครับขาวๆคืออะไรครับหน้ากากเงินนะครับรายการรุ่นนี้รายการรุ่นเนื้อจะสร้างแค่50ลังหรือ 5,000 เหรียญนะครับส่วน2องค์เนี้ยจะเป็นเนื้อสัตตะหน้ากากเงินและนวะหน้ากากเงินนะครับเป็นรายการแถมยกลังนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวมาดูความสวยกันนะครับความคมชัดกันนะ นี่ครับอันนี้เป็นเนื้อสัตตะนะครับ หน้ากากเงินข้างหน้าก็จะเป็นโอ้โหแผ่นหน้ากากเงินของท้าวเวสท้าวเวสก็มีความคมชัดนะครับข้างหลังจะเป็นนี่โอ้โหยันเป็นเอกลักษณ์ของครูบาจงเลยครับเขียนว่าจงรวยครับ โอ้โหจงรวยนะนี่หมายเลข26ครับพอสร้างแค่50ลังครับจัดสร้างปีอะไรครับจัดสร้างปี2563นะครับนี่ รูปแบบเหรียญนะครับของท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้ นะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับอีกหนึ่งเหรียญก็จะเป็นนวะครับอันนี้ตัวแถมยกลังนะหนึ่งลังแถมแค่ สตะหน้ากากเงิน1และนวะหน้ากากเงิน1นะครับจัดสร้างเนื้อละ50เหรียญเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นนวะหน้ากากเงินนะครับข้างหลังก็ นี่ครับโอ้โหนี่ต่อโค้ดตัวนี้นะ คำว่าจงรวยนะครับ องค์นี้หมายเลข25นะครับนี่ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใครที่ชอบท้าวเวสสุวรรณก็ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่าน และครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ